อุ้ยอะไรเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยไข่อะไรเนี่ยไมเฟน
ไข่อะไรนี่ไงนี่ไง
ไมเฟนไข่อะไรเนี่ยขุดดูสิขุดดูสิ
คุณดูสิคุณดูสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหรือยังไม่เฟนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหน่อยเร็วสวัสดีค่ะผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะหน่อยเร็วสวัสดีค่ะแล้วบอกก่อนวันนี้เราจะทำอะไรคะวันนี้เรามีภารกิจอะไรคะ วันนี้ไมเฟนมีภารกิจอะไรคะ
วัน
ขุดอะไรคะ
ขุดอะไรนะ
ขุดอะไรนะ
ขุดหาสมบัติ
หาสมบัติใช่ไหมคะ ใช่
ว่าจะมีสมบัติอะไรหรือเปล่าวันนี้เขามาทำทางนะครับ
วันนี้เรามีหลุมไข่ monster อยู่ตรงไหนไหน
เขามีทางมี
ไหน
หลุมมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ
ไหนไหนหลุมไข่ monster อยู่ตรงไหนไปชี้ให้ท่านผู้ชมดูสิหลุมไข่ monster อยู่ตรงไหนคะนู่นมีเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
เห็นไหม
ระวังนะคะไปเป็นต้องระวังตกหลุมไข่ monster นะ
ไม่รู้ขุมอะไรนะครับ
โอเค ไม่รู้หลุมไหนนะคะ
นะ
ไประวังตกนะคะ
ไม่รู้หลุมอะไรเป็นหลุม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 อย่างนี้นะครับ
แล้วเราต้องไปตามหากัน
น้องไมเฟนจะไปหาอะไรคะ
ตามหาภารกิจตามหาอะไรคะ ตามหาอะไรคะตามหาอะไรคะ ตามหาอะไรคะ ตามหาไข่
ไมเฟนจะไปตามหาอะไรคะ นี่อันนี้ก็คือ พาหนะที่เราเดินทางมานะครับ นะ มีจักรยานกับมอไซค์เล็กเรานะครับ
โอเคโอเคไม่อ๋อน้องจะเอาถุงไปใส่ไข่
เราจะไปหา
monster ใช่ไหมคะ
สมบัติ
ภารกิจ
หาสมบัติว่า มันจะสมบัติจะมีอะไรบ้าง
โอเคอันนี้ไม่มีใช่ไหมคะ
อุ้ย หาดูซิมีอะไรบ้าง
นี่ไงนี่ไงอุ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อุ้ยอะไรเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยไข่อะไรเนี่ยไมเฟน
ไข่อะไรนี่ไงนี่ไง
ไมเฟนไข่อะไรเนี่ยขุดดูซิขุดดูซิ
คุณดูสิคุณดูสิ
อุ้ย
ว้า
โอ้โห
ว
ไข่อะไรเนี่ยทำไมลูกใหญ่จังเลย
ไข่อะไรคะมันคือไข่อะไรคะ
มันคือไข่อะไรคะ
มันคือไข่อะไรคะ มันคือไข่อะไรคะ ไข่ปลอม
ไข่ปลอมเหรอไม่ใช่ไข่ไดโนเสาร์เหรอคะ ใช่ไข่ไดโนเสาร์หรือเปล่า
ใช่ไหมคะ ไปหาอีกไปหาอีกมีอีกมีอีกเร็วเร็วเร็ว
ไปไหนไปไหน
เร็วอยู่ตรงไหนนะเอาไปเป็นหาดูสิต้องระวังนะคะเพราะว่าอันนี้มันมีเหล็ก
มาเร็วเดินหาเดินหาเดินหา เดินหาก่อนเดินหาก่อน
เอาไปส่องดูสิในหลุมนี้มีหรือเปล่า
มีเปล่ามีเปล่า
ไม่มีเลย
ไม่มีโอ้โห
ตรงนี้มีหรือเปล่า ขุดดูซิมีหรือเปล่า
มีเปล่าคะ โอ้ขุดดูสิคะ โอ้ไม่มี ตรงนี้มีเปล่าตรงนี้มีเปล่า
ไม่มีไปหาที่อื่นไปหาที่อื่นตรงนี้ไม่มีแล้วตรงไหนอีกตรงไหนอีกตรงไหนอีก
ตรงนี้มีเปล่าตรงนี้มีเปล่า
ตรงไหนนะ ตรงไหนตรงไหนตรงไหนแม่ว่าตรงนี้มีหรือเปล่าไปเป็นดูสิ
ไหนไหน อุ้ยนี่ไงไม้เฟนอยู่ตรงขาน้องนี่คืออะไรคะ
อ้าวหลุมอะไรหลุมอะไรดูสิ
เอาที่ขุดเอาสิ
ไอ้ยา
โอ้โห โอ้ไข่สีชมพูด้วยโอ้
ได้สองแล้ว
น่าจะเป็นไข่เต่ายักษ์ใช่ไหมคะ
โอ้ปาดเหงื่อด้วยมีปาดเหงื่อด้วยนะคะเอาไหนอีกไหนอีกไปหาดูสิ
โอ้โห น่าจะเป็นไข่เต่ายักษ์นะ
ไหนอีกไปลองหาดูสิลองขุดดูสิมีหรือเปล่า
ตรงไหนมีตรงไหนมี
ไหนอีกตรงนี้ไม่ต้องมาค่ะตรงไปทางนู้นค่ะ
ระวังตรงท่อนะคะตรงท่อไม่ต้องเข้าไปใกล้ท่อนะคะ โอ้ มีเปล่ามี รือเปล่า โอ้ไม่มีเลย
เอาไปดูในหลุมที่ในหลุมไข่ monster มีหรือเปล่า
ไหน
ไข่ monster ในหลุม
โอ้โหนี่นะครับเพื่อนๆนะไม่รู้ขุมอะไรนะเต็มทางเลยเนี่ย อุกกาบาตตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะ
ไหนไหนไหนไปเป็นเจอแล้วเหรอไปเป็นเจ้อไข่หรือยัง
โอ
ไม่เจอ้
โอ ไมเฟนบอก แม่ปานมาช่วยหาสิคะ
ไหนแม่จ๋าช่วยหานะอยู่ตรงไหนนะ
แม่จ๋าอยู่ตรงไหน
หาไม่เจอเลยแม่เป็นมาช่วยแม่หาหน่อยสิ
ตรงไหนคะ
ไม่มี
ไม่มีหาขุดดูสิขุดดูขุดดู วันนี้เราจะได้กี่ฟองคะ โอ้โห ว้าวโอ้ดินทรายเหรอคะ
ดีใจ
เอาดินทราย ให้ไมเฟนขุดดูสิคะโอ้โห โอ้ มันไม่มีเลยใช่ไหมคะ เราไปดูขุมอีกขุมหนึ่งเปล่า มันพ่อจ๋าเห็นอยู่ไหนเห็นไหมเห็นไหมมันจะเป็นกองเหมือนภูเขาเลยเห็นไหม นี่กองภูเขาใหญ่นี่หนูไม้เฟนอยู่ตรงนี้เลย นี่ไม้เฟนดูกองเขา กองภูเขานี่ตัวเบ้อเริ่มเลยนี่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  นี่ขุดดูซินี่ขุดดูซิเนี่ยพ่อจ๋าเห็นสีชมพูแล้วนั่นใช่เปล่า ใช่เปล่า
ไม่ได้
ขุดดูมูขุดดู ไหนขุดใหม่ขุดใหม่ขุดอีกทางหนึ่งสิ มีเปล่า โอ้ อุ้ยใต้ดินเหรอคะ
อันนี้มันเป็นไข่ใหญ่แน่ๆเลยเพราะว่ามันอยู่ลึกมันต้องเป็นไข่ไดโนเสาร์แน่ๆเลยไปเป็นขุดดูสิคะ
ขุดดูสิคะ โอ้โห เจอเปล่าคะ
ไม่เจอ
ไม่เจอเลย โอ้โหให้พ่อจ๋าช่วย ขุดไหม
ให้แม่จ๋าช่วยขุดไหมนี่แม่ว่าขุดตรงนี้นี่ขุดตรงนี้ไปเป็นลองขุดตรงนี้ดูสิ ตรงนี้แม่ขุดเลย
เจอเปล่าคะ
ขุดดูสิเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
โอ้ใหญ่กว่าเดิมอีก
มันต้องเป็นไข่ไดโนเสาร์แน่ๆเล
โอ้โหไข่ไดโนเสาร์พันปีนะครับ
ย
สูญพันธุ์วันนี้เรามาหา
ใช่
ไข่ไดโนเสาร์เจอนะครับตั้ง3 ลูกเลยนะครับ ใช่ไหมคะ โอ้โห
เจ๊ไปได้แล้ว
เป็นไข่ไดโนเสาร์นะเรามาหาไข่ไดโนเสาร์เจอแล้วนะ
ไหนไปเป็นหาไข่ไดโนเสาร์โชว์สิ
ไหนเอามาโซซิเอามาโซซิ มีอะไรบ้างคะ
โชว์หน่อยสิ
โอ้โหไหนแม่จ๋าเอาไข่มาให้โชว์หน่อยสิมีไข่อะไรบ้าง
นี่ไงไปเป็นได้ไข่กี่ฟองคะวันนี้
โอ้ไข่เอาไข่มาวางโชว์หน่อยเอาไข่วางโชว์หน่อย
ว้าว5 ฟองเลยเหรอ5
โอ้โห
ฟองไงแหละ3 ฟอง
โอ้โห มีสีอะไรบ้างลูก
มีสีอะไรบ้างคะอันนี้สีอะไรคะ อันนี้สีอะไรคะ อันนี้สีอะไรคะ
โอ้มีสีอะไรบ้างคะไมเฟน
อันนี้สีอะไรคะ อันนี้สีอะไรคะ
โอ
ไม่สนเอาไปเป็นจะฝังไว้เหร้อไปเป็นจะฝังไว้เหรอ
โอเคหาวันนี้ภารกิจเราเสร็จ สิ้นแล้วลุล่วงไปด้วยดีนะครับและไข่3 ฟอง
เย
แม่จ๋าจบคลิปหน่อยไมเฟนจบคลิปหน่อยลูกบ๊ายบายหน่อยลูก
้ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยไว้ติดตามกันนะคะวันหลังเรามีภารกิจอะไรใช่ไหมคะพรุ่งนี้ไปเป็นจะมีภารกิจอะไรไว้ติดตามชมกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ